สิได้ตบถังสีเอาเด้ผู้ใดอยากตีกลองบ่ได้ตีกลองตีถังสีเอา บ่อึดได้ถังสีอยู่นี่ แต่กี้เขาเจ้าก็บ่ได้ทันสมัยปานนี้ดอกกลองก็บ่มี ผู้ปกครองผู้ใดก็ว่าสิเฮ็ดผ้าป่ามา หาเงินมาซื้อกลองให้ซื้อเครื่องดนตรีให้ โรงเรียน ตั้งวงดนตรีให้ ตั้งแต่บ่ตั้งก็อยากไล่บ่แรงล่ะแม่นบ่ ก็ญ้อนสิมีวงดนตรีมันสิเอาหูไปไว้ไส บ่ดัก ได้แต่เครื่องดนตรีบ่ได้เครื่องเสียงก็บ่ได้เล่นคือเก่าหั่นล่ะ ซื้อแต่กลองกับกีตาร์ไฟฟ้ามาบ่มีอั่นลำโพงบ่มีแอมป์ก็คือเก่าหั่นล่ะ อันนี้ก็เป็น ความร่วมมือความสนใจของผู้ปกครอง สิหาแนวนั้นแนวนี้มาให้จักสิพอปานใดดอก ท่าเบิ่งเอา บ่ได้ก็จั่งค่อยว่ากันเอาตามสภาพนี้ไปซะก่อน เรื่องเรียนซื่อๆดอก เรื่องเรียนนี่มาก่อน เดี๋ยวจักหน่อยก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้ว ก็สิอยากเกี่ยวข้าว แต่กี้คร้านเกี่ยวข้าวก็มาโรงเรียนติ ถึงเวลาเรียนก็ต้องเรียนถึงเวลาเล่นก็จั่งค่อยเล่น เดี๋ยวสอบแล้วก็สิแม่น กีฬาสีต่อไปเลยก็สิ หลายแนวขึ้นไปอีก จักกีฬาสีจักปีใหม่ ไล่กันขึ้นไป ไปแข่งทักษะวิชาการ งานเกษตร เกษตรอีสานใต้เพิ่นก็อยากให้ไปจัด มันสิเก้ามื้อสิบมื้อพุ่นติสิไปจัดจั่งใดบุ คณะวิศวะก็จัดประกวดเร็วขึ้นอีก มกราอีก กลายเป็น งานแหย่กันเข้ามา แต่ว่าแนวเรียนนี่บ่อยากให้เสียละ คันไปสกลก็บ่แม่นสิสี่มื้อพุ่นติ สี่มื้อเดือนมกรา เอ้ยเดือนธันวา ฟ้าวเกี่ยวข้าวช่วงสี่มื้อสิหยุดให้เกี่ยวข้าว อันนี้ก็เป็นการจัดการเวลาการบริหารเวลาเฮาการปรับ ตัวเข้าให้มันทัน หาความเร่งด่วนหาความสำคัญ อันใดบ่สำคัญก็ เอาไว้ลำดับท้ายๆอันใดสำคัญก็ขยับขึ้นมา อันใดสำคัญแล้วก็เร่งด่วนพร้อมบ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้บ่ได้ พิจารณาเบิ่ง เรื่องสำคัญเร่งด่วนเรื่องสำคัญบ่เร่งด่วน สำคัญอยู่แต่บ่เร่งด่วนก็คือการจัดการไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อย วางแผนไปเรื่อยๆมันก็บ่เขี่ยวเฮา บ่มาบีบเฮา คันบ่วางแผนบ่หยังมาจ่อเอา เดือนหน้าสิสอบแล้วแก๊ดแพดอยู่นี่ ตาตีตาสั้นขึ้นแต่พากันอยาก อ่าน ติวอยากรู้วิชานั้นก็บ่ทันอ่านวิชานี้ก็บ่ทันอ่าน ทั้งสำคัญทั้งเร่งด่วนเป็นจังซี่ล่ะคันเก็บไว้แต่น้อยๆแหมมหนึ่งมสองมสามมสี่ไป ขึ้นมห้าก็ง่ายแล้ว คือเฮาเก็บไปเรื่อยๆทบทวนไปเรื่อยมันก็ เป็นเรื่องสำคัญอยู่แต่บ่ได้เร่งด่วนปานใด ความรู้มันมีแน่นอยู่ตลอด บาดนี้ก็มีเรื่องสำคัญ แล้วก็มีเรื่องบ่สำคัญบาดนี้ เรื่องบ่สำคัญบัดเร่งด่วน เรื่องบ่สำคัญเทิงบ่เร่งด่วนอีกอีกล่ะ เรื่องบ่สำคัญเร่งด่วน เรื่องไหนเรื่องบ่สำคัญเรื่องเรียนเรื่องหัวนี่ล่ะ เร่งด่วนมีแต่เรื่องเรียนปั๊บฟ้าวเสียกเบิ่งไผสิมากดไลค์ให้จักไลค์ อันนี้เรื่องไร้สาระนั่นนะ เรื่องบ่สำคัญแต่เร่งด่วนฟ้าวแล่นนำ เฮ็ดการบ้านพอฮ้องพอไห้ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดบ่เฮ็ดก็เล่นอย่างเดียว เรื่องบ่สำคัญเราก็บ่ผัดเอาไปเห็นเป็นเร่งด่วน ใช้เวลากับมันหลาย เรื่อง เรื่องบ่สำคัญบ่เร่งด่วน อิหยังเรื่องบ่สำคัญบ่เร่งด่วน เรื่องทั่วไปเรื่องไปเล่นหันเล่นนี่ล่ะ ไปก็ได้บ่ไปก็ได้ อันนี้ครับเป็นการแบ่งเวลาจัดเวลาของเรา ให้น้ำหนักเวลา เรื่องจัดแบ่งเรื่องออก เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ ไปได้เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ บริหารเวลาให้ดี ลองคิดเบิ่ง แนวใดเป็นการบริหารหัดบริหารเวลา บริหารเวลาก็คือบริหารเจ้าของนี่ล่ะ แยกเรื่องสำคัญออกบ่สำคัญออก แยกช่วงเวลาออก หัดคิดแต่น้อยๆเบิ่งคิดไปเรื่อยๆ เรื่องนี้มันสิจั่งใดน้อ จำเป็นบ่สำคัญบ่ เรื่องจำเป็นหรือบ่จำเป็นนี่ ลองมีความคิดเบิ่งแหน่มันก็สิใหญ่กว่าวัยความคิดคือผู้ใหญ่ แม่นเด็กน้อยก็คิดคือผู้ใหญ่ แต่ว่าส่วนมากสิมีแต่ผู้ใหญ่คิดคือเด็กน้อย เฒ่าสิตายคิดคือเด็กน้อยเขาว่า เฮาบ่เป็นจั่งซั้นเฮากลับกัน เด็กน้อยก็คิดคือผู้ใหญ่ ซุมทางหลังน่ะเป็นหยังน้อ มันนั่งต่ำบ่ หรือจั่งยุกยิกยุกยิกอยู่ อันนี้ก็บ่ได้ฟังหยังละเล่นกันอย่างเดียว จักหน่อยก็สิ ได้ สอนวิธีนั่งให้เหมาะๆให้ พากันคอยกันเนี่ย เวลานี่ควรสิให้ความสำคัญหรือเวลานี่ควรสิเฮ็ดจั่งใดก็ว่าไป แบ่งหัดแบ่งไป ห่าลางคนก็เคยได้ยินหลายเทื่อแต่ว่าก็แบ่งบ่ทันได้ถูกคือกัน เบิ่งผู้เขาเจ้าสอบได้คะแนนได้หลายเบิ่ง อิหยังล่ะ วิชาพื้นฐานได้เต็มคณิตศาสตร์ได้เต็มจั่งซี้เขาเฮ็ดแนวใด ลองไปหาเบิ่งแหน่เอามาประดับเจ้าของมา เขาเจ้ามีแนวคิดแนวใดหลักคิดแนวใด เขาคิดจั่งใดเขาเจ้ามีหลักจั่งใดแล้วก็เขาเฮ็ดแนวใดอีก คิดแนวใดแล้วก็เฮ็ดแนวใดเฮาก็คือกันเฮาก็สามารถสิเฮ็ดได้ คิดแนวใดแล้วก็เฮ็ดแนวใด คิดว่า จั่งซี้แล้วก็สิเฮ็ดไปตามจั่งซี้คือเฮาเฮ็ดโครงงานนั่นล่ะ วิชาโครงงานก็เอามาใช้ มาวางแผนให้ตรวจสอบ วางแผนแล้วก็ลงมือเฮ็ดเฮ็ดเป็นแล้วไปตรวจสอบเบิ่งได้ผลดีบ่ได้ผลดีเอาผลนั้นมาปรับปรุง ก็คือกันเบิดมาโรงเรียนก็คือกัน เฮาแบ่งเวลารู้จักแบ่งเวลาเร่งด่วนบ่เร่งด่วน เรื่องสำคัญบ่สำคัญแยกใส่กันแล้วก็เอามาปรับปรุงเบิ่ง เฮาให้น้ำหนักอิหยังหลาย แนวบ่สำคัญเอามาให้มันเป็นเรื่องสำคัญน่ะ ในวัยช่วงนี้ช่วงวัยช่วงเรียนช่วงเวลาเรียน เพิ่นบอกถึงกาลเทศะ การรู้จักประมาณกาลเวลา ประมาณการ ก็พอประมาณนี่ละความพอประมาณไล่เข้าไปอีก มันก็รวมๆกันเป็นเรื่องๆเดียวกันแต่ว่าแยกย่อยลงไปละอย่างก็คือการจัดการเจ้าของนี่รวมมาแล้วก็ได้ จัดการเจ้าของดีๆมันก็ง่ายขึ้นชีวิตสิได้เรียบง่าย เรียนก็ง่ายขึ้น ไปสอบก็ง่ายขึ้น เอาเข้าห้องบัดเนี่ย